ตามชมผลงานศึกวันทรงชัยครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เก็บค่าดูค่าชมได้ สองล้านห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทชาวต่างชาติ สองร้อยแปดสิบ คน เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของพิชิตชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามครับเจอกับลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรี หรือว่าลำน้ำมูลเล็กศักดิ์ชัยโชติครับนักชกจากบุรีรัมย์ มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อต้นปีครับเป็นทางด้านของพิชิตชัยเอาชนะน็อกลำน้ำมูลเล็ก ได้ในยกสามครับวันนี้ล้างตาแบบต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ครับ พิชิตชัยมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ลำน้ำมูลเล็กหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับดูกันละเอียดครับให้คะแนนในใจด้วยครับมวยคู่นี้ กรรมการชัยยุทธนะครับแยกออกมาครับจังหวะนี้ ปล่อยตัวยกที่สามมานะครับพิชิตชัยต่อ สามสอง ครับ พลังกำปั้นเหลือเฟือครับพิชิตชัยนี่เดินครับ โยนเข่าซ้ายครับลำน้ำมูลเล็ก โยนเข่าซ้ายครับ แข้งซ้ายครับลำน้ำมูลเล็ก ฟันศอกซ้ายครับลำน้ำมูลเล็ก ถีบซ้ายไว้แม่เข้าไม่ติดครับพิชิตชัยครับ ลำน้ำมูลเล็กทำได้นี่ท่านรองเฮกันลั่นครับพยายามเจาะยางขว้างกระจกครับทางด้านของพิชิตชัยครับเจอเข่าซ้ายอีกแล้ว ง้างแล้ววางแข้งซ้ายครับโอ้โหไม่ยกบังด้วยครับโอ้โหสลับขาเตะอีกต่างหากครับแข้งซ้ายครับดูครับเตะมันเท้าอ้าวแต่ว่าเจอ สับล่างก็มีสะดุ้งเหมือนกันครับ ลำน้ำมูลเล็กเนี่ยครับ ขาขวามีปัญหาแล้วครับหมดยกครับ โอ้ก็ถือว่าทำได้เยอะนะครับลำน้ำมูลเล็กแต่ว่ามาเสียอาการมวยนิดเดียวนะครับในช่วงปลายยก ตลาดหลักทรัพย์ในยกสี่ครับคุณผู้ชมครับปล่อยตัวมาครับพิชิตชัยขยับต่อ สามหนึ่ง ครับ อยู่ห่างไม่ได้ครับลำน้ำมูลเล็กเนี่ยครับต้องเดินถึงตัวถูกต้องแล้วครับต่อยซ้ายครับพิชิตชัยบวกหมัดเอาเตะไม่โดนครับเจอกำปั้นซ้าย ตีเข่าซ้ายครับลำน้ำมูลเล็กตีเข่าขวามาครับ ตีเข่าขวาไปเจอขวาคืนครับ ลำน้ำมูลเล็กเดินครับโอ้โหแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้โหเคลียร์ขาหน้ากำปั้นซ้ายครับกำปั้นขวาไม่ถึงครับฮุกซ้ายไม่ได้ครับพิชิตชัย หมัดหนึ่งสอง ขวางดันหน้า วางแข้งซ้ายครับ ต่อยซ้ายหลุดไปหน่อย ตั้งแขนไว้ฟัดแม่ โยนเข่าซ้ายครับนี่แหละครับถึงตัวตลอดครับ ไม่ต้องปล่อยให้พิชิตชัยได้ได้ง้างหมัดครับ กรรมการชัยยุทธแยกออกมา ลำน้ำมูลวางแข้งซ้าย เป็นน้องชายของลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติแหละครับ ทางด้านของลำน้ำมูลเล็ก ก็ลำน้ำมูลลำน้ำโขงนี่ฝาแฝดกันครับ แข้งซ้ายครับพิชิตชัยครับโอ้แกเดินไม่หยุดครับลำน้ำมูลเล็กครับเดินแทงเข่าซ้ายครับ โอ้โหแล้วเสียบขวาครับ เดินต่อครับลำน้ำมูลเล็กแหมวางแข้งซ้ายจะเตะไม่ขึ้นเหมือนกันครับพิชิตชัยครับเนี่ยครับ ลำน้ำมูลเล็กถึงตัวตลอดครับโอ้โห เสียบเข่าซ้ายครับเจอเข่าซ้ายโต้ กดแขนไว้ครับกรรมการแยกออกมา แม่มีโหกรรมการหน่อยครับ ไม่ปล่อยให้ตีครับ กำปั้นซ้ายเจอแข้งซ้ายพิชิตชัยโอ้โหวางซ้ายคืนครับลำน้ำมูลเล็กเจอแข้งขวาครับฟันศอกขวาลำน้ำมูลเล็กอ้าวดูครับหมุนครับแทงเข่าขวาตามครับ เดินอัดต่อครับลำน้ำมูลเล็ก ตีเข่าซ้าย กรรมการแยกออกมาครับ สับล่างวางแข้งซ้ายแข้งซ้ายไปปลายเท้าครับแข้งซ้ายครับทางด้านของลำน้ำมูลเล็กซ้ายอีกทีหนึ่ง ซ้ายไป ราตีเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับพิชิตชัยก็โต้ครับ โอ้ดูครับเดินด้วยหัวใจครับแม่แทงเข่าซ้ายครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับ พิชิตชัยต่อยและแทงเข่าซ้ายแล้วก็ไปรัดเผาเวลา เดินครับพิชิตชัยวางแข้งซ้ายลำน้ำมูลเล็กมาถอยบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเดินมาทุกยกเอาวางแข้งซ้ายสวยเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับดูครับ ดูก็ละเอียดครับคุณผู้ชมครับให้คะแนนในใจฮะ เหมือนกรรมการหรือเปล่าหมดยกสี่ครับ โอ้โหยกนี้ทำได้ดีเหลือเกินครับลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีครับ สวมหัวใจสิงครับถ้าเกิดกลัวนี่ก็ หารูชนะไม่เจอแหละครับนักมวย ถ้าเกิดมีความตั้งใจนี่รับรองครับ ชัยชนะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับยกสุดท้ายนะครับราคาตื้นมานะครับพิชิตชัยต่อ ห้าสี่ แม่ลำน้ำมูลเล็กทำได้ แต่ราคาไม่มาครับ ดูครับเสียบซ้ายครับลำน้ำมูลเล็ก เสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง ผมย้ำอยู่เสมอนะครับเรื่องของราคาต่อรองมันเป็นเรื่องของเซียนมวยครับ กรรมการบนเวที กรรมการให้คะแนนสามท่านนี่ก็ต้องดูอาวุธนักมวยบนเวทีครับ ไม่งั้นละตามเซียนอย่างเดียวนี่ชิบหายใบป่วงหมดครับวงการมวยครับ อาวุธมวยไทยมันจะหดหายครับเอาหมัดหนึ่งสองแทงเข่าซ้ายครับลำน้ำมูล ถีบขวาไว้พิชิตชัยลำน้ำมูลโยกเข้าไปโยนเข่าซ้ายครับ อ่ารัดเอวตีตีแม่ขาหลุดออกนอกเชือกครับ พิชิตชัย ลำน้ำมูลเดินครับแม่ต่อยซ้ายลำตัว แข้งซ้ายครับลำน้ำมูลเล็ก โยก โยกโอ้โหแข้งซ้ายสวยครับอ้าวแข้งขวาเกี่ยวได้เอาเอาละครับ จับทุ่มล้มไปครับลำน้ำมูลเล็กอยู่ด้านบนครับ เจียวจ้าวครับแบบนี้ โยนเข่าซ้ายครับลำน้ำมูลเล็ก โอ้แล้วทำได้ครับทำได้เดินต่อโยนเข่าซ้ายครับลำน้ำมูลเล็กนี่พัฒนาการนี่เก่งขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับคือหลังจากแพ้น็อกพิชิตชัยแล้วเขาก็ชนะมา หกเจ็ด ไฟต์ติดต่อกันครับลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีครับ นี่ก็สายเลือดมวยเลยนะครับ อ่าแล้วครับพิชิตชัยต้องเดินครับ มวยคู่นี้ต้องบอกว่าถึงเงินครับเอาวางแข้งซ้ายครับ อ่าแทงเข่าซ้ายครับพิชิตชัยยังไง แม่รัดแล้วตีลำบากครับ กำปั้นหนึ่งสองกำปั้นขวาซ้ายครับเดินต่อยหมัดจ้วงหมัดแต่ว่าลำน้ำมูลเล็กก็แทงเข่าซ้ายโต้ครับอ่าแล้วครับหมัดกับเข่า ต่อยขวาลำตัวครับ อ้าวรัดใต้ปีกแล้วก็ตีครับกรรมการแยกออกมา เดินครับพิชิตชัย สลับกันเดินครับ ลำน้ำมูลเล็กวางแข้งซ้ายครับ โยนซ้ายไปครับ อ่ามีต่อยวูบวาบครับมีต่อยวูบวาบครับพิชิตชัยครับ ต้องชื่นชมหัวใจทั้งคู่เลยครับ แพ้ชนะไม่รู้ แต่ว่าทั้งคู่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างยอดเยี่ยมแล้วครับ แล้วก็ไม่เข้าครับหมดยกครับ น่าสนใจมากครับคะแนนของกรรมการครับ กรรมการชัยยุทธธรรมนเรศนะครับ นรินทร์ผ่องฮีรันแล้วก็นรง นรงธนจันทร์นะครับ ให้ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ครับพิชิตชัยชนะส่วนทางด้านของวันชัยผ่องศรีครับ ให้พิชิตชัยแพ้ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ครับ อ่านี่แหละครับน่าเห็นใจแต่